เลย
อย่าให้ราณีรู้นะว่าเราเป็นง่อยอ่ะ
ได้เลยพระเจ้าค่ะ
มามา
เอาแขนกด
อืม ไงชุดสีเดียวกันอีกแล้ว
รู้ว่าชอบสีชมพูเลยใส่สีเขียวมาไง
หนึ่ง พร้อมนะพร้อมนะ
หนึ่งเดี๋ยวนับเองเดี๋ยวนับเอง
อะไร
หนึ่งสองสามเอาซ้ำซ้ำซ้ำอันหนึ่งสองสามเอาซ้ำซ้ำทำไมไม่นับให้มันเป็นสี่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 หนึ่งสองสาม
อ้าว จะได้เข้าไปไหมเนี่ยขนุน
เอาใหม่นับเองเลยไป
มามัวเต้นกันอยู่ได้เนี่ย เดี๋ยวนับเอง หวาน หวานเดือนปี เฮ้ย อ้าว เล่นอีกแล้วขนุน
เอาใหม่ไปเลย
ไปหนึ่งสองสามนี่
มาแล้วเสียวสา
ถวายบังคมพระยะค่ะ สลามสลาม
อ้าว
ถวายบังคมพระยะค่ะเสด็จพ่อ
แผ่นดินพ่อเมืองไทยลูกไม่ใช่เมืองแขก ไม่ต้องสลามสลามก็ได้นะลูกนะ นี่อัศนัยพ่ออนุญาตให้เจ้า เงยหน้าขึ้นได้ลูก
รับด้วยเกล้าพระยะค่ะ ขอให้ทั้งสองพระองค์ ทรงพระเจริญพระยะค่ะ
โอ้โห เสียวสา
เพคะเจ้าพี่
แหมสมกับคำร่ำลือ ไม่เสียเวลาที่เรารอคอยเจ้ารูปโฉมงดงามนะ ดูสินะนู้นดูนู่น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 ไม่ดูนิ้วอย่างก็ลำเทียนนะ
อุ้ยเจ้าพี่ดูใหม่สิเพคะ
ทำไม
ดูแขนสิ
แกทำไม
ยังกับลำอ้อยเชียว
ชักเมื่อยซะแล้ว
เอาละลูกอัศนัย
อยู่เฉยๆนะ
เพื่อเป็นการเสียเวลานะลูกนะ
พะยะค่ะ